สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ใส่ไม่ยั้งกองทัพอากาศอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่ละเมิดกฎการหยุดยิงเสียหายยับเยินไฟลุกโชติช่วงชัชวาลและพบกองทัพ Syria ที่ถูกยึดครองโดยกลุ่มกบฏเล่นงานตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเลบานอนใส่ไม่ยั้งและกองทัพอิสราเอลเผยสกัดแผนการก่อการร้ายของกลุ่มก่อการร้ายในเยรูซาเล็มได้เรียบร้อยสามารถปกป้องชีวิตและทรัพย์สินพลเรือนชาวอิสราเอลได้และกองทัพอิหร่านโวเปิดตัวเรือบรรทุกโดรนรุ่นใหม่ล่าสุดที่รับมอบเข้ากองทัพอิหร่านไว้ต่อสู้กับศัตรูอย่างอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาแล้ว เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah อิหร่านฮูตีและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องทั้งฮามาส Hezballah อิหร่านฮูตีและพันธมิตรก็โดนอิสราเอลมาหมดแล้วนะครับเพื่อกำจัดศัตรูของประเทศอิสราเอลให้ได้ไม่ให้มาทำร้ายประเทศอิสราเอลรวมถึงการโจมตีตอบโต้สวนกลับอย่างสาสมกลุ่มก่อการร้ายที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนนะครับโดยจากการสู้รบแรกนี้เป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับที่ได้ถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่ละเมิดกฎการหยุดยิงนะครับที่พบว่ามีการลักลอบขนอาวุธในพื้นที่ของเลบานอนนะครับที่คาดว่าจะเตรียมตัวมาเล่นงานประเทศอิสราเอลครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ไม่ไว้ใจเห็นการเคลื่อนไหวดังนั้นจึงได้ส่งเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลบินไปถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่มีการใช้รถบรรทุกนะครับขนอาวุธของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเลบานอนจะไปที่ใดที่หนึ่งนะครับและกองทัพอิสราเอลนั้นไม่ไว้ใจนะครับจึงได้ส่งเครื่องบินรบเทพมาถล่มโจมตีตำแหน่งดังกล่าวนะครับที่มีทั้งรถบรรทุกขนอาวุธของ Hezballah รวมถึงคลังแสงของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับในบริเวณเนินเขาแห่งหนึ่งในประเทศเลบานอนนะครับไปลองจนส่งผลให้เกิดการระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีมาในที่สุดนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่อยู่ท่ามกลางความมืดมิดในประเทศเลบานอนก็ยังมีการโจมตีด้วยระเบิดเจแดมหรืออาวุธหนักของกองทัพอากาศอิสราเอลเล่นงานตำแหน่งของคลังแสงรถบรรทุกขนอาวุธของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah และคาดว่าทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นเสียหายยับเยินจำนวนมากแน่นอนนะครับไฟลุกจ้าสักขนาดนั้นนะครับจากการที่กองทัพอิสราเอลก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับไม่ให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ฉวยโอกาสใช้อาวุธจากตำแหน่งดังกล่าวนั้นมาเล่นงานใส่ประเทศอิสราเอลได้นะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็จัดหนักจัดเต็มใส่ไม่ยั้งเลยนะครับคาดว่าน่าจะเป็นระเบิดเจแดมถล่มโจมตีตำแหน่งดังกล่าวจนทำให้ไฟลุกจ้าแบบนี้นะครับพี่น้องไม่สามารถใช้อาวุธจากบริเวณดังกล่าวมาเล่นงานประเทศอิสราเอลได้ต่อไปเพราะถูกโจมตีเสียหายยับเยินสักขนาดนั้นนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่รายงานไว้ว่า กองทัพ Syria นะครับที่ปกครองใหม่โดยกลุ่มกบฏ Syria ที่มายึดครองและเปลี่ยนถ่ายอำนาจจากนายบาซาอัลอาซาเรียบร้อยแล้วครับในงานนี้ทางกองทัพ Syria ชุดใหม่นะครับและรัฐบาล Syria ชุดใหม่ที่ถึงแม้จะนับถือศาสนาอิสลามนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับอิสราเอลนะครับตามที่พวกเขาประกาศไว้นะครับจึงได้เห็นคลิปวิดีโอที่พวกเขาเผยแพร่นะครับที่ระบุว่าพวกเขานั้นได้โจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่อยู่ชายแดน Syria และเลบานอนนะครับที่พบว่าเป็นภัยคุกคามต่อประเทศ Syria นะครับจึงได้มีภาพวิดีโอที่ทหาร Syria ชุดใหม่จากรัฐบาลใหม่นะครับยิงจรวดต่อต้านรถถังใส่ตำแหน่งของกลุ่ม Hezballah นะครับที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมของประเทศเลบานอนนะครับและได้เผยแพร่คลิปวิดีโอดังกล่าวมาให้เห็นนะครับว่าทาง Syria จากรัฐบาลใหม่โจมตี Hezballah จริงๆนะครับจะทำให้เกิดกลุ่มควันจากบริเวณที่จรวดต่อต้านรถถังของกองทัพ Syria ชุดใหม่ยิงใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ไม่รู้ว่าความเสียหายจะมีมากแค่ไหนแต่ที่แน่มีการโจมตี Hezballah จากทางฝั่งกองกำลังของ Syria ชุดใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับคาดว่าน่าจะมีความเสียหายไม่มากก็น้อยนะครับและดูเหมือนว่ากองทัพ Syria ชุดใหม่จะไม่ใช่พันธมิตรกับกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเลบานอนเหมือนกันนะครับถ้าอ้างอิงจากคลิปนี้นะครับพี่น้องตามที่ข่าวต้นฉบับได้รายงานไว้รายการต่อมานะครับเป็นข่าวที่กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าสามารถสกัดการพยายามนะครับโจมตีรถบัสในกรุงเยรูซาเล็มโดยกลุ่มก่อการร้ายจากเขตพื้นที่ลามันลาได้นะครับพี่น้องที่หน่วยซินเบตของกองทัพอิสราเอลที่ระบุว่าเป็นผลงานของหน่วยซินเบตของอิสราเอลนะครับขัดขวางความพยายามโจมตีรถบัสในกรุงเยรูซาเล็มนะครับที่ระบุว่ากลุ่มก่อการร้ายดังกล่าวเป็นสมาชิกของกลุ่มฮามาสและฟาตาด้วยนะครับพี่น้องที่งานนี้กองทัพอิสราเอลนั้นก็ได้มีหน่วยข่าวกรองชั้นยอดนะครับสามารถสกัดการโจมตีรถบัสของประชาชนชาวอิสราเอลรวมถึงชาวปาเลสไตน์ผู้บริสุทธิ์ในพื้นที่ด้วยนะครับจนทำให้มีภาพการสกัดระเบิดของกลุ่มก่อการร้ายได้นะครับตามภาพนิ่งบางส่วนที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่ไว้ถือว่าเป็นการ save ชีวิตของประชาชนชาวอิสราเอลและชาวปาเลสไตน์ผู้บริสุทธิ์ได้นะครับและคาดว่ากองทัพอิสราเอลจะต้องตามล่าตัวผู้ก่อเหตุให้ได้ต่อไปนะครับเพื่อนำมาลงโทษสถานหนักต่อไปไม่ให้ไปทำร้ายประเทศอิสราเอลประชาชนชาวอิสราเอลหรือผู้บริสุทธิ์ได้อีกต่อไปและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่กองทัพอิหร่านโชว์โหดนะครับพี่น้องที่ได้เปิดตัวเรือบรรทุกโดรนนะครับพี่น้องที่มีทั้งโดรนบินออกมาจากเรือบรรทุกโดรนและมีลงจอดด้วยนะครับที่เรือเหมือนกับเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับแต่เป็นเรือบรรทุกโดรนของกองทัพอิหร่านว่าอย่างนั้นนะครับที่ระบุว่าเป็นเรือบรรทุกโดรนลำแรกของกองทัพอิหร่านนะครับที่ส่งเข้าให้กับกองทัพเรือของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามหรือ ไอ อาร์ จี ซี นะครับกองกำลังของอิหร่านไว้ใช้งานไว้รับมือกับศัตรูของอิหร่านต่อไปโดยกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามของอิหร่านหรือ ไอ อาร์ จี ซี นะครับได้รับการส่งมอบเรือลำแรกของประเทศที่สามารถปล่อยโดรนและเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะพี่น้องลงสู่ทะเลได้ตามรายงานข่าวของสำนักข่าวกึ่งทางการอย่างทัศนินนะครับรายงานเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยท่ามกลางการซ้อมรบนะครับ กองกำลังติดอาวุธอิหร่านก็ได้เปิดตัวอาวุธรุ่นใหม่นะครับขณะที่อิหร่านนั้นเตรียมรับมือกับความขัดแย้งที่เพิ่มเติมกับอิสราเอลและสหรัฐอเมริกานะครับภายใต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หน่วยพิทักษ์ปฏิวัติได้ดำเนินการเปลี่ยนเรือพาณิชย์ให้กลายเป็นแพลตฟอร์มทางทะเลเคลื่อนที่ที่สามารถปฏิบัติภารกิจโดรนและเฮลิคอปเตอร์ในมหาสมุทรได้ผู้บัญชาการหน่วยพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามนายอาลีเลซาดังซีรีกล่าวไว้นะครับและกล่าวเพิ่มเติมว่าการเพิ่มเรือลำนี้เข้ามาในกองเรือของเราถือเป็นก้าวสำคัญในการเพิ่มศักยภาพในการป้องกันและยับยั้งศัตรูของอิหร่านในน่านน้ำอันห่างไกลและการรักษาประโยชน์ด้านความมั่นคงของชาติของเราดังซีรีกล่าวเสริมนะครับและตามการรายงานของสำนักข่าว ไอ อาร์ เอ็น เอ เรือดังกล่าวสามารถบรรทุกโดรนได้ถึง หกสิบ ลำกันเลยทีเดียวนะครับและเรือลำดังกล่าวชื่อเรือชาฮิดเบสเฮทีนะครับซึ่งเคยเป็นเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มีรันเวย์ยาวถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร หรือประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ ฟุตนะครับและสามารถปฏิบัติการได้โดยไม่ต้องเติมน้ำมันและเชื้อเพลิงนานหนึ่งปีสำนักข่าวทัสนิมรายงานไว้นะครับและเขาบรรยายอีกว่านี่คือโครงการทางทะเลที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสาธารณรัฐอิสลามและในระหว่างที่เปิดตัวเรือลำดังกล่าวนั้นหัวหน้ากองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลาม ไอ อาร์ จี ซี อย่างนายฮุสเซนซาลามีก็กล่าวว่าอิหร่านไม่ได้พยายามคุกคามผู้อื่นแต่เราจะไม่ยอมจำนนต่อภัยคุกคามจากอำนาจใดๆและเขายังกล่าวอีกว่าอิหร่านจะไม่ทำสงครามใดๆกับประเทศที่เป็นมิตรกับเราก็มีคลิปวิดีโอนะครับที่กองทัพอิหร่านเผยแพร่ไว้นะครับที่เรือบรรทุกโดรนของพวกเขาสามารถปล่อยโดรนรวมถึงเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วยนะครับตามที่เขารายงานไว้ก็ต้องรู้นะครับว่าสามารถสู้กับเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐหรือกองทัพอากาศอิสราเอลได้หรือไม่นะครับหากมีการสู้รบกันเกิดขึ้นคงคอยติดตามผลงานกันต่อไปและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ